ได้ยักโต
มาเรามาลาบเป็ดกันนะครับ อ่า ฝีมือลาบจาก จากไสเกาะขอนแก่นเอ่อลาบขอนแก่นเด้อพี่น้อง
ขอนแก่น
ลาบขอนแก่น นะครับ ลาบเป็ดนะครับ แซ่บเลยเนาะบ่แซ่บบ่กินเลย <laughs> ลาบขอนแก่นทางโน้นตำเครื่องนะครับ
เครื่องที่ไหนล่ะ
ฮะ
ฮะเครื่องที่ไหน
มึงจะโซ่สิ
<laughs> เออทางนี้อึบ
อึบอึบยังก็ของจังหวัดยังก็
อืม
อึบเป็ดนะครับอุบลอุบล
จังหวัดยังอุบลเนี่ยอึบอุบลครับนี่
เอออึบอึบเป็ดนะครับบนอึบไก่วัน ตำเครื่อง อ่ะมาบ้านสวนนะครับ
เป็ดน้อย
อ่ะ บ้านสวนบรรยากาศดีๆ ลาบไก่อึบ โอ้ไม่บ่แม่นลาบไก่ดูลาบเป็ด ลาบเป็ดอึบเป็ดนะครับ <laughs> กลับกลับ <laughs> โอด ฝีมือในการตำนะครับ คนมักตำจังสิละ <laughs> ตำตุก ทั้งนี้เป็นหยังก็อยากดัง
โอ้ยคนคนดัง
เออบ่เฮ็ดหยังบ่บ่เฮ็ดหยังทั้งนี้
อยาก
คน
ไอ้ดัง
ดัง
ดังคน
อยากดัง
เออ
ดัง
อยากดังอย่างเดียวเพิ่นอ่า
นี่แหละคนดัง
เออคนดังต้องอยู่นี่ คนดังไฟ โอ้ห่อนคือกันเด้อนี่ฝนครึมๆคือฝนสิตกนี่นะ
คือตำดีใช่ไหม
ขาวโพ้น
บรรยากาศเด้อพี่น้องบ้านสวนอ่ะมา เล่นแถวไอ้อิหยังก็ท่าตูมดอนตูม ครับ นี่หากินแถวนี่แหละ
อุมันทาตุม
อยากปลาก็หากินแถวนี้
อุมันทาตุมสุรินทร์เนี่ย
เออ
อืม
ดอนตูม
รถโตมันนี่
คันทาตูมแหละสุรินทร์เออสุรินทร์
มันท่าโตมันสุรินทร์ อืม
ดอนตาลดอนตาล
มุกอาหาร
อืม อ่าช่วยกันทำนะครับ คนละไม้ละมือ อ่าใน เฮ็ดอาหารเนาะพี่น้อง บ้านสวนบรรยากาศดีๆลาบเป็ดกัน
ตัวอยากมากับมาเด้อดิ
ลาบเป็ดอึบเป็ดนะครับ
อย่างดี
จักว่ามันหลงเลยจ้ะ
อ่า
อยู่นิ่งบ่ได้
เออ
อันอันนั้นของคาวนะครับน้ำเก๊กฮวย <laughs> ดังไฟเอายังเนาะใส่บัดนี้
ถุงพลาสติกกับถ่าน
พูดอ่าใบกะเพราเฮา เนี่ยผักหากินแถวเนี่ยใกล้ๆนี่นี่เบิดผักนะครับ โอเคครับผม
ตาคี